มันขึ้นมาในแค่อุ้มซุ่มพี่น้องเอ้ยอลำที่เพิ่ดมาปลูก,กันใหญ่เหยื่อนพี่น้องสองเกือบสามนิ้วตัวนี้ก็บอกปันใดพี่น้องประมาณสองนิ้วเข้าใจมาปลูกที่พี่น้องเอ้ยมอดไดไกลปันใดเลยพี่น้องบ่หอดเม็ด แผนแ่แนนปูทั้งแค่ทั้งปูกำลังเกียมเสือ <lucky> น <can> ุ่งเสือนุ่งเครื่องไปปูกมันบ่งเ้อลำยานี่ลำมันบาเบพี่น้่งปูมันเด้อลงให้มันได้สองง้า ข้ามาพักพีแลวพี่น้องเบิงจากมุมนี้ก็เห็นว่าดินยาวไปหอนพูดแล้วพี่น้อยส่วนนี้ก็ปลูกเรียบร้อยปลูกมันสู่แดดพี่น้อยส่วนนี้เป็นโซนที่ปลูกแล้วพี่น้องเดี๋ยว้าเริ่มแต่โซนนี้ไปเลยเนาะบบลงประเด๋บลงให้พี่น้องขันพายกับโบสูงประเด๋พี่น้อย ความสูงกับพอประมาณนะพี่น้องไปแล้วนองทีมงานปลูกเขาคุณแม่คุณแม่ก้าวทักทายสบายดีพ่อแม่ไอเอ้ยน้องญาติกระชิดและมิตรสหายสุขูสุขคนเมื่อนี้มาพบมาพ่อกับเบาเบส,สีร้อยเซนเก่าเซนเคยพี่น้องและตอนนี้เขาอยู่ในซ่องสร้างรถจักรหมักเกษตร ตอนนี้บอเบ้ก็อยู่ในสวนมันคือเก่าพี่น้องเป็นดินที่หากกระบุกเบิกใหม่แล้วหากระทยยกล่องแล้วกับคลิปนี้และเมื่อนี้บอเบ้ชิพาพี่น้องไปปลูกมันพี่น้องเลยไปเลาะเบิงดินมันที่ห้ากำลังปลูกหากกระปลูกแล้วนี่กำลังบุกเบิกปลูกนี้กับทีมงานของเฮามันทีเป็นไปจังไดหอดคันตอนไดแล้วก่อนสิไปฮับชมคลิปวิดีโอซอยฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับทีมงานสร้างรถจักรมากรเกษตรนะเด้อ เตือบวเป็นการศึกษาเสียเวลาพี่นอ้องเดี๋ยวบวเบสิาพาไปเบิง้งไปกันเลยปลูกมันสู่แดดพี่น้องเลยโซนนี้เป็นโซนที่ปลูกแล้วพี่นอ้องเดี๋ยวเราเริ่มแต่โซนนี้ไปเลยเนยาะย่างไปเบิ้งพี่นอ้องพูดละขมขวงอันนี้เป็นโซนแนวที่ขี้เหงื่อเขาเจ้า บางไวซื้อเนาะทางหลังพวก็ยงอีกาอดเทียงพุ่นเนาะเดี๋ยวยงไปให้อดเทียงก่อนเนาะพี่น้องเนาะจนอดตู้พุ่นเพี่น้องดยงไปหอดพุ่นเนาะเดี๋ยวเฮายงไปตามทางเนาะทางนี้กได้ดุดเพื่อไว้พี่น้องเยดุดอ้อมไว้ หอ,อมดินเพื่อชี้ง่ายในการขนเวลากล่นปีหน่พะพี่น้องความห่างกร,นนะระพอใช้ได้ยศพี่น้องมาตรการของแม่นะเน้องมาตรการความห่างนี่กระปูกไปตามแคมลองแคมทางนี่พี่น้องจะหยกคูแคมทางกระปูกไปเลยปูกลายแห้งใดยลายน่ะพี่น้อง ไสียางไปหอดเทียงย่งบ่หอดจะเพื่อพี่น้องเลาะเบิองลำมันต้นมันไปไปเทียงกันดีกว่าย่างมาหอดเทียงจนไหนพี่น้องอย่างนี่บริเวณวากาพี่น้องเห็นลำมันแล้วก็ยุดิ่ายุยดิ่ายอย่างสิแหละอยากให้พี่น้องเห็น ระดีระดัด,ดพี่นอ้องเอ้ยแล้วพี่นอ้องเขตเทียงกันนี่ฮะแล้วก็มีฝาดปุ่นเดี๋้ห้อยยางหลอกไปตามนี้เนาะที่เห็นยังมีต้นหมอกต้นไม้อยู่ทางกลางนี่กับแมนซินเขต แค็มพายนู่พี่น้องตีนฟอกตีนพ,<า><ะ>พายนี่แหละขันน้ำขึ้นร้ายเนี่ยก็คือสิมีแห้งพี่น้องมีนำ้ำร้ายก็มีปลากินร้ายหรือพี่น้องเดี๋ยวเขาข้ามไปฝากพูดเลยเนาะปลาพี่น้องมาโซนแคมแจดินเบิ้งนี่เนาะพี่น้อง ามาพักพีหรือพี่น้องเบิงจากมุมนี้ก็เห็นว่าดินยาวไปหอนพูดแล้วพี่หน่อย่วนนี้ก็ปลูกเรียบร้อย่วนนี้ก็ไปโซนแห่งมานพี่น่อยปลูกก่อนเดือนพอกเดือนเพ็นพี่ทักแหละของตำราบูฮานลาวเฮาเมือเดือนเต็มดวงหรประมาณนั้นพี่หน่อย ภาพโดยรวมเ้วพี่น้องของส่วนมันบอเบนี้นี่หละพี่น้องดินตอนไม้ที่ว่ากวากวงสัีนีพี่น้องเลยทังข้างนี้ก็เป็นส่วนมันของเขาเจ้าพี่น้อง เดี๋ยวเข้าไปเบ่งเนาะขึ้นจังสี่ก็ยืนต้นเลยดีถ้าเป็นอ่ของเพื่อนก็กลวงหลยเติบถ้เป็นอ่ะเลยเป็นอย่างเข้าไปเบ่งเนาะ ลำที่เพิ่งมาปลูกกันใหญ่คือกี่น้นงสองเกือบสามนิ้วตัวนี้ก็บอกปันได้พี่น้องประมาณสองนิ้วขึ้นเบิร์ดพี่น้องแต่จากการสังเกตเบิ่งนี้เจ้าเจ้ามาปลูกที่พี่น้องเลย โมไดไกลป่นะนไาไพี่น้องบอ่หอดเม็ดอืเบึงระยะความไกลติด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 พ,พ,พี่น้องเพิ่นคือชิเนนปริมาณพี่น้องเลยบาเบนนี่เน้นคุณภาพไปก่อนบึงส่วนมันเขาจ้าพอหอมปากหอมคอเนอยพี่น้องเนะกลับไปปลูกมันต่อ มันขึ้นมานี่เคียวอุ้มซุ่มพี่น้องเอ,อ้ยแต่ละแจ้แต่ละแคมนี่บ่เบ้ได้เฮ็ดทางไว้นี่พี่น้องเพื่อง่ายกับการคนมันนี่ละเวลาเฮาคนมันยากเวลาคน ได้ยางลงไปเลุ่มพอนะไก่พายไปะละได้ป่นน้องไว้รเราเรียบไปตมแคมาทางเลยพีน่น้องสอดไฟไปะละ ทางแคมป์พายกันยังมีต้นหมอกต้นไม้ไว้อยู่น,นะพี่น้องทางทีมงานดุดดุดเพิ่นบ่ลงประเด๋บ่ลงให้นี่แหละพี่นอ้องคันพายกับบ่สูงประเดี๋พี่นอ้องเลยกันยังเบิ่งระดับน้ำอยู่ว่าน้ำมันทีได้สำได้ปีนี้อันนี้ก็ได้จงล่องระบายไว้เนาะประมาณสำนี้ยังสีปรับปรุงอีก ความสูงกะพอประมาณนะพี่น้องเดี๋ยวเราไปหาทีมงานปลูกเนาะมาหาพเนกแซ่ละมันพี่น้องแช่ละมันเด้อพเน็คแช่และอันซีพีปลูกแล้วแเนกปลูกแั้วพเน็คแช่กับพัน็ค ปูมาน,นั่งแซรกับปนี่เดอ้อแผนกนี่นแผนกแทรกแผนกปูกทั้งแซรทั้งปูกำลังเกียมเสื่อนุ่งเสื่อนุ่งเครื่องไปปลูกมัน,นเดอ้อใครบ้างมาปลูกมันซอยแดดจักมือแม่แซรนำ้ำนี่แซรนำ้ำธาละ,ละ,ะสลาบอ่แทรน้ำยาลงทุนน้ำยาโนปีนี้เออจะยาโพธทีบ่บ่โพยังปีกายนี่มัน บมได้ไซเจาะน้ำทา่าละละ่า<ะ>ก็ได้สามสิบล<ะ>้านเลย<ะ>ปีน<ะ>ีลงทุนห้าล้านลงทุนปีนี้ลงทุนปีนีลงทุนสยากาจะวายาดีมีหัวใหญ่นำนักแล้วก็เลยสืบบังลำมันบเบบพี่น้องสลับใหญ่น้อยว่ากันไปตามแนวพันปีน,ปน,ปนีปลูกผสมพี่น้องเลยมีจักไซพันธุไหม มีอยู่สามสายพันธุ์มีตาดอกมีตางอนมีลาน้อยลาเลือองน้อยตาดอกมันเป็นดอกเป็นบ้กเป็นดอกเออตาดอกเด้อพี่น้องตอวตางอนมันไ่เป็นดอกมันเป็นนั่นเออตางอนนั่นกองขอยเลยมีตาดอกขอยเออตาดอกตาบ้าห้อยหัวมันจะมังไงแพรเสื้อเบิรรถสวนเก่าไปแล้วเนาะทีมงานปลูกเขา คุณแม่คุณแม่นี่แแล้วพี่น้องพ้งานการปลูก มันเด้อลงให้มันได้สองตาอันนี้แนวตารอกหัวใหญ่ไรหัวขาวไรแผ่นนี้พันใหญ่ได้มาหาแวะได้ส่วนขาจิลมณนนี่เหมือนปูกพี่น้อง นักการปลูกนะพี่น้องปิ้นตาขึ้นเทิงนะพี่น้องเอ้ยเบื่อเห็นบมพี่น้องขอโทษขออภัยถ้าว่าภาพบ่แจ้งเนาะตากระโดดเร่หน่อยพี่น้องเอ้ยเห็นวะนี่แหละโมเม็ดนี่แหละเม็ดนี่เรน้อยเนี่ทั้งเทิงนี่เนาะปิ้นบ่ถือกระโบขึ้นนี่พี่น้องเอ้ยสำหรับชาวเกษตรชนมันกขาขู่แจกดีเนาะ มานควรปิ่นไปทางไหน ภาพโดยรวมเราพี่น้องของส่วนมันบอเบนี้จะมีประมาณนี้แต่อยังซอยกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานสร้างรถจักรมากรเกษตรในเด้อและตอนนี้บอเบขอโตไปปลูกมันก่อนพี่น้อง